โอ้ทำไมจอใหญ่
จริงสี่สี่ห้านี่ก็เลขมงคล4 บวก 5เป็น 9
อืม
ใส่เสื้อเป็นโลโก้
โอเคนะคะอ่ะทีนี้นะคะ
ได้ครับเนาะอ่ะโอเคนะครับอันดับแรกนะครับก็คือตอนนี้ให้พี่ๆทุกคน
อยู่ในความสงบ
อยู่ในความสงบตั้งสมาธิไม่วอกแวกนะครับก็คือจริงๆอันนี้ต้องทำจริงๆนะครับ ต้องทำจริงๆมีสมาธิโฟกัสไม่วอกแวกคือถ้าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าอยู่ในที่ที่มันวุ่นวายอะไรเงี้ยครับก็แนะนำ รอให้กลับบ้านก่อน แล้วเราค่อยไปตัด หรือถ้ามีตัวหูฟังอันนี้จะดีมากหูฟังที่เราพกติดตัวไว้ เวลาที่เราตัดคลิป นะครับก็ต้องใช้สมาธินะครับดังนั้นอยู่ในที่ที่มันเงียบๆนะครับแล้วก็2 overview ดูคลิป1รอบอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนครับดูคลิปเรา1รอบ
ครับ
ดูคลิปที่เราเลือกมา 1 รอบ
เอาบอร์ดทั้งหมดก่อนไหมบอร์ดทั้งหมดก่อน
ครับ
โอเคนะครับต่อไปให้เรา split หรือว่าแยกส่วน
ครับ
แล้วตัดทิ้งนะครับ4คือใส่ซับไตเติล5คือปรับความดัง6คือ zoom in and out 7คือไฮไลท์และใส่ keyword 8คือใส่ sound effect และ9คือ insert ให้เรียงตามนี้นะครับเพราะว่าบอสเรียงมาให้แล้วคือถ้าไม่ทำตามเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลามาก เราจะแบบทำไปก็ฟังไปทำไปฟังไปสุดท้ายมันจะใช้เวลาตัดนาน
อ๋อ
ถ่ายรูปได้ไหม
ใช่ นะครับแต่ถ้าเราทำตามนี้คือ ต่อให้มีเสียงรบกวนอ่ะแต่ถ้าเราจำ step การทำเหล่านี้ได้มันจะทำให้เราตัดเสร็จไว นะครับ
อยู่ในเอกสารก็มีนะคะพี่
ได้ครับ
ในเอกสารที่เหมือนให้
แล้วก็วิธีการตัวถามว่าทำไมต้องใส่ซับไตเติลเพราะว่าบางคนนะครับพี่ๆนึกภาพตามเนาะก็คือบางคนเขาอยู่ในสถานที่ที่มันค่อนข้างวุ่นวาย แล้วเสียงมันรบกวนแต่อย่างน้อยคือเขาสามารถอ่านได้ เช่นอยู่บนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับทุกหลายคนก็จะปิดเสียงไว้แต่ก็ยังไถดูคลิปได้เพราะว่า เขามีซับไตเติลให้อ่าน นั่นเองนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ highlight keyword ก็สอดคล้องกับตัวซับไตเติลนะครับทำให้เขาจับใจความได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับประมาณนี้ ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเลือกเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับเราอย่างของบอยก็จะเป็นเลือกของเอาคลิปนี้ของโค้ชเหมยแล้วกัน
ครับ
ให้พี่ๆดูคลิปของตัวเองได้เลย
โอ้โหชัดมากชัดจะต้องแต่งนะชัดต้องทาครีมทาแป้ง
เห็นเลย ใช่
ทาใสให้หน่อยนะ
บุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
เอาเปิดได้ด้วย
First impression ค่ะลุคแรกค่ะ ที่ลูกค้าเห็นเรานะคะ จะต้องเป็นมืออาชีพค่ะ จะต้องดูเป็นมืออาชีพดู professional นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะผมนะคะ การแต่งกาย ไม่ว่าจะเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าไม่ว่าจะผม
บอสเอานั่นดีกว่าไหมลูก เอารถอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารนะ
ยาวครับ
รถเขียวไหมรถเขียว
คะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความยิ้มแย้มนั่นเองนะคะ
อ๋อ
นี่คือสิ่งแรกเลยนะคะ และค่ะ สิ่งที่สองนะคะ ทุกคนจะต้องมี ข้อมูลค่ะ มีข้อมูลของลูกค้านะคะ และก็จะต้องมีข้อมูลที่เราต้องเตรียมนำเสนอนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นการนำเสนอที่ตรงจุดโดนใจลูกค้า และก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราค่ะ สามารถที่จะปิดการขายได้นั่นเองนะคะ information เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
โอเคครับทีนี้ overview ของเราหนึ่งรอบไปแล้วนะครับทีนี้ของพี่ๆบ้างนะครับของพี่ก้าวกับของพี่พิมพ์ครับเรา overview คลิปเราสักหนึ่งรอบเพื่อที่เราแล้วก็ overview ไม่ใช่ดูเฉยๆเนาะแต่ว่าเราต้องจำว่าตรงไหนผิดพลาด นะครับ
มีหูฟังไหมคะแต่ละคนมีหูฟังเอาพี่พิมพ์ใช้หูฟังไหมจะได้
ได้
ผมให้อยู่เลย ดูเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
เยี่ยมเลยครับ
เออ
เราแก้ไขนี้ได้ไหมที่ไม่ชอบหน้าตัวเอง
เดี๋ยวมีแต่งหน้านะคะมีแต่งหน้า
ได้ครับได้ คนใหม่ก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ
ใช่เพราะว่าเหมือน
แล้วมันปรับเกินอันนี้เกิน
ต้องหน้าเนียน หน้าต้องสีเข้าผิวต้องใสกว่านี้
ได้เดี๋ยวปรับพร้อมกันครับ
โอเคตรงนี้ผิด เราต้องตัดเป็น
ทีเนี้ยครับเราเดี๋ยวเราจำไว้ก่อน
ถ้าเกิดว่าเราตัดที่ผิด
เราจำไว้ก่อนว่ามีความผิดพลาดอยู่ช่วงไหน
ของพี่พิมพ์ไม่เข้าใช่ไหม ได้ยินเสียงนอก
ใช่ตอนแรกเราจำแค่เป็นช่วงพอเดี๋ยวเราค่อยไปสปิท
ใช่ค่ะได้ยินเสียง เออได้ยินไหม
ได้ยินค่ะเสียงมันออกเสียงมันไม่เข้าหูพี่
แสดงว่าไม่เข้าหูฟังไม่ดีนะ ฟังไม่ดี
ได้ไหม หูฟังไม่ได้ใช่ไหมอ่ะให้ยืน
ฟังไม่ได้
เนี่ยค่ะเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วนะ นี่หน่อยเช็ค อ่ะกดเก้า
ฟังใส่ขาดแล้วเนี่ย
อ่ะจะได้ตั้งใจฟังว่าตัวเองต้องตัดตรงไหนอ่ะพี่พิมพ์มีไหม
ไม่มันขาดตั้งแต่ขาด
งั้นให้พี่พิมพ์เปิด
อ่ะไม่เนี่ยมีเป็นหูเสียบแบบไหนคะ
C ครับ
ไทซี
ได้ทั้งสองแบบ แบบนั้นก็ได้ได้สองแบบ ใช่ปะ
ให้ C อย่างเดียวครับให้ C
อ้าวแล้วนี่คืออะไรไม่ใช่หูฟัง
อันนี้ค่ะ
แจ็ค 3.5 ครับ ของโค้ชเหมยไม่น่ามี
อ๋อ
โอเคแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่มี 3.5 ไหม
นั่นอันนั้นได้ไหม
ไม่ เดี๋ยวลองใช้ C ดู 3.5 ใช่ไหมเพื่อ
ออกข้างนอกปะ
เออ
ทำไมมันไม่ได้
ของพี่พิมพ์มันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนั้นสำหรับชาร์จแบตแน่เลย
ได้แล้ว
สำหรับชาร์จแบตเลย
ใช่ชาร์จแบต
โอเคเดี๋ยวให้ overview หนึ่งรอบแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลย ใช่ เพราะว่าที่บอสยังไม่ให้ split ไว้ก่อนหรือ mark จุดที่ผิดพลาดไว้ก่อนเพราะว่า
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดพี่เขาฟังอยู่
ไม่ เพราะว่าอย่างเงี้ยครับ
ให้พี่เขาฟังจบก่อน
จบแล้วครับ
อ๋อโอเค
โอเค
ของพี่พิมพ์ยังไม่เสร็จเลย
โอเคเดี๋ยว
ไม่เป็นไรฟังแล้วก็
เพราะว่าที่บอสให้เรียงลำดับตามนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา overview แล้วเรา mark ไปด้วยว่าตรงไหนผิดอ่ะ อันนั้นคือเผื่อเวลาที่เราจะใส่เอฟเฟกต์หรืออะไรเงี้ยครับเราจะต้องมานั่งใส่ทีละอันที่เราตัดไปแล้ว
อืม
ใช่แต่จริงๆมันจะมีแต่ยกเว้นตัวฟิลเตอร์นะตัวฟิลเตอร์สามารถกดปุ่มหนึ่งแล้วมันให้มันทุกอันได้
อืม
ใช่แต่มันจะมีบางอันที่เราอยากจะ ใส่ความพิเศษเข้าไปแต่มันไม่สามารถใส่ได้ทีหลัง ถ้าเรา split ไปแล้ว ใช่ประมาณนี้ รอบแรกเราอาจจะดูไวๆว่าโอเคคลิปมีตรงไหนที่มันขาดหาย
โอเค ฟังดูอีกรอบก่อนค่ะฟังดูอีกรอบ
แต่ของพี่ก้าวน่าจะ ไม่ได้ตัดเยอะมั้งใช่ไหม
มีตรงกลางนิดหนึ่งกับหัวท้ายครับผม
ถ้าเนี่ยครับถ้าเป็นครั้งแรกที่เราโอเวอร์วิวอะพี่ก้าวตัดหัวกับท้ายได้ใช่แต่ตัวตรงกลางอะอย่าเพิ่งไปยุ่งอ่ะ เผื่อเราใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเข้าไปก่อน
อืม
ค่อยตัด
ตรงนี้ครับ
เหมือนนักเลง
คือ overview ตอนแรกเราจะตัดแค่ช่วงหัวกับช่วงท้าย ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยครับใช่แค่นั้นพอ
ตัดตรงนี้ครับ
โอเค ช่วงนี้เนาะ
เราจำเป็นนาทีนะครับ
ถ้าเกิดว่าพี่ก้าวมัน
เราจะทำ
ถ้าเกิดว่าของเรามัน
มันอยู่ตรงกลาง
ไม่ได้แบ่งเยอะ
อืม
พี่ก้าว กด mark ไว้เลยก็ได้ พี่ก้าวจิ้มลงไปที่คลิป ฮะแล้วก็เราก็กด split ตรงนี้ ชึบแล้วเราก็ แก้ไขเลย
ยังไงครับ
ตัวท่อนไหนครับพี่ก้าวที่มันมีปัญหา
ท่อนนี้ ท่อนนี้ครับ
ท่อนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราบีบเข้าไปเงี้ยครับ บีบเข้าไปงี้ก็ได้หรือเราจะทำงี้ถ้าบอสจะนิยมแบบนี้ แบบนี้แล้วก็กดตัดปึ๊บ
เดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนไหมลูก
อืม
นะครับมัน ไม่ค่อยชัดเราก็ซูมได้ แล้วพี่ก้าวก็ค่อยกดตัดทิ้ง
ถ้าสมมติเรากดฝั่ง กดไปตรงนั้น
แต่บอสไม่ได้ยินด้วยอาจ จะนิดนึง
เดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนไหม
ได้
โอเค
ประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆดูเป็นไอเดียก่อนก็ได้ครับ ใช่ดูเป็นไอเดียไปด้วยกัน
ใช่ดูเป็นไอเดียก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปจุ่มหัวกันอยู่ข้างนอก
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้บอสรู้สึกว่าต้องประกบแล้วเพราะว่าต้องนั่งฟังด้วยกัน
ใช่
อืม
ใช่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ให้พี่ๆวางโทรศัพท์มือถือแล้วก็เดี๋ยวให้เราดูอันนี้เป็นพูดง่ายให้พี่ๆครับช่วยกัน brainstorm หน่อยว่าจะตัด คลิปโค้ชเหมยยังไงดี
ตอนเริ่มนะเหมือนตอนนี้เหมือนง่วง
ใช่ <laughs> โอเคได้เลยครับตอนเริ่มเหมือนง่วงเนาะเราไม่ชอบใจ เดี๋ยวเราโอเวอร์วิวอีกรอบหนึ่งเนาะว่า
ไม่ใช่เหมือนว่าเหมือนเอาไงเอาไงดี
เอาไงเอาไงดีนักเลงนักเลงมาแล้วนักเลง
เอาไง เออบอสเอาไง
มานักเลงมาแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ นี่คลิปที่29แล้วเนี่ย
ในก่อนอื่นนะครับก็คือเหมือนที่บอสบอก
อันนี้หัว
คือในช่วง overview อ่ะเราอย่าเพิ่งไปตัดอะไรเยอะเนาะให้อันดับแรกเลยให้เรา คลิกเข้าไปตรงนี้แล้วเราพยายามเช็คดูว่าแสงเสริมมันเป็นยังไงเราอยากปรับอะไรตรงไหนเนี่ยครับเวลาบอส overview บอสก็ overview เนี่ย ใช่ส่วนใหญ่คือบอสจะไม่ได้นั่งฟังแต่บอสจะอ่านปากเอาอันนี้มันจะเป็นเทคนิคขึ้นไปอีก คือเวลาเราตัดอ่ะ ของบอสสามารถตัดได้โดยที่ไม่ใส่หูฟัง เพราะว่าเราใช้เทคนิคการอ่านปากเอาพี่ๆก็ฝึกฝนได้ ถ้าตัดคลิปเยอะๆตัดคลิปบ่อยๆเราจะเริ่มได้เทคนิคนี้เองคือเราจะอ่านปากแทนที่จะฟังเพราะถ้าเราฟังอ่ะเราจะใช้เวลาตัดนานมาก
อืม
บอสเสียเวลากับการตัดเพราะว่านั่งฟัง
อืม
แต่ถ้าเราอ่านปากเราจะทำให้ตัดได้ไว ครับ บอสก็สมมติว่าบอสไม่ฟังนะครับใช้เทคนิคอ่านปากเอา บอสก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคจะเริ่มตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้มีเสียงบอสอยู่ ที่ทำหน้าพงกพงัก นะครับมาแล้ว พูดจบบอสก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้
อืม
แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาดูตรงนี้นะครับเราดูแสงเสริงอะไรซึ่งมันยังไม่โอเคเนาะให้พี่ๆครับกดจิ้มที่ตรงนี้ก่อน จิ้มตรงนี้นะ
บอสไม่ทำให้แม่สวยก่อนนะ
เอออยากให้ทำหน้าสวยอ่ะ
จิ้มตรงนี้นะครับจิ้มตรงนี้ปึ้งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้หน้าสวยก่อน ใช่คือ
จิ้มจิ้มจิ้มให้เจอแถบขาว
เมื่อกี้เราโอเวอร์วิวเรียบร้อยเนาะทีนี้เราแต่งก่อน แต่งให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยตัดเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาทีหลัง นะครับทีนี้แต่งอะไรได้บ้างมันจะมีเงื่อนไขนะครับว่าแต่งอะไรได้บ้างเพราะบางอันแต่งไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะไปทั้งคลิป ใช่ก็คือคลิปมันจะเสียหายนะครับ
เดี๋ยวน้องว่าขยับหน่อยพี่เมื่อยคอเออนั่นแหละ
โอเค ได้ครับ เนาะก็พวกเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยครับไม่ได้นะครับ ที่เราจะทำได้นะครับอันดับแรกก็คือ retouch
อืม
retouch และก็ filter ทำได้2อย่าง
จดได้เลยค่ะพี่พิม
จริงๆตรงนี้จดได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน
จดได้เลยรีทัช
อืม
ใช่ก็คือ retouch ก่อน มี 3อย่างแล้วกันครับ ที่ต้องทำก่อน นะครับ เพราะว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปมีปัญหาทีหลัง เขาเรียกว่า
ปุ่ม retouch จะแตก
งานแก้ยากกว่างานสร้างเสมอ
กดปุ่มกดจิ้ม
อันดับแรกนะครับ จะมีตัวที่ควรปรับนะครับ จะมีเรื่องของ retouch มีเรื่องของระบบระดับเสียง นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ เอฟเฟกต์นะครับ เนี่ยมีอยู่3อันที่เราจะต้องทำการแก้ไขในเบื้องต้นก่อน
Retouch ระดับเสียง
มีฟิลเตอร์ด้วย มี4อันแล้วนะครับตอนนี้
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าเรา
มีใส่แสงใหม่
ไม่อยากแก้ไขเนี่ยเราทำตั้งแต่ต้นไม่ได้เลยทำให้คลิปสวยตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย
นี่ค่ะกำลังพาทำอยู่ค่ะกำลังพาทำอยู่
นี่ไงครับกำลังพาทำ
อันนี้เรามีแบบทำคลิปแล้วมันไม่สวยใช่ไหม
แล้วก็ตัวใส่แสงใหม่
อืม
เดี๋ยวพี่พิมพ์ค่อยลอกพี่ก้าวนะครับเดี๋ยวค่อยลอกการบ้านพี่ก้าว <laughs> ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องลอกการบ้านพี่ก้าวเหมือนกันว่าพูดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับเนาะก็อันดับแรกเดี๋ยวเรามาไล่ทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ
ทวน
retouch ก่อน
ดีครับ
retouch เราจิ้มเข้าไป retouch คือการปรับใบหน้าเนาะก็คือเราปรับได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ร่างกายร่างกายวัดไม่ค่อยอยากให้ยุ่ง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สมจริง ใช่
สะพานมันจะโค้ง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวสะพานจะโค้ง จริงๆก็ทำได้ครับเราลองดูก็ได้ตรงนี้มัน
ใช้เวลาอย่าใช้เวลานานเลย
ไม่มีผิดถูกนะครับแต่ว่าเหมือนแบบ มันจะทำให้ไอ้นี่นิดนึง
มันเสียหาย
ใช่ใช่
มันดู
พูดง่ายไม่อยากให้เสียเวลากับตรงที่มันไม่ได้ดูชัด
เอาหน้าแล้วกันเอาหน้าแล้วกัน
เหมือนพี่เอสุภาชัยสูงมาก
ใช่
อ่ะขอใบหน้าครับผม
ครับ
retouch ใบหน้าทำอะไรได้บ้างครับ
ใบหน้าเนาะ ใบหน้าตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับ
อ่า
ถ้าเราไม่ได้สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ
โพส
สนใจมาก
โพสเดียว
ไม่สนใจ
โอเคครับ
ใช่ สนใจมาก
เอาเรียบเนียนก่อนครับฟังก์ชันแรก
ผู้หญิงไม่ได้นะ
เรียบเนียน
เรียบเนียน สำคัญนะครับเรียบเนียน อันนี้ก็คือเราก็ทำให้หน้าเนียน
ว้าว
นะครับอันนี้คือเนียนขึ้นหรือเปล่าครับ
เนียนคือ
เนียนขึ้นอยู่เนียนขึ้นอยู่ก็
เอากรามเข้าให้อีกหน่อยตามนิดนึง
ลดรอย ทีนี้นะครับ <laughs> แล้วก็นะครับทีนี้นะครับให้เราไปที่แต่งหน้าครับ
มัน โอเค
ปรับรูปร่าง
โอเค
ปรับรูปร่างนะครับทีนี้นะครับมาที่
อ๋อ
ความกว้างตรงนี้
แต่ต้องซื้อเวอร์ชัน Pro ไหมครับถึงจะทำ
กรามค่ะเอาแค่กรามพอแค่ใช้แค่กรามพอค่ะตัวเดียว
โอเค
กราม
แล้วแต่ว่าสรีระของใครเป็นยังไงอันนี้ระบุไม่ได้เนาะ
นี่คือซื้อโปร
อย่างของโค้ชเหมยจะมีกรามค่อนข้างเยอะ
โอเค
นะครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เวลากับสิ่งนี้เนาะ
ใช่
ใช่ใช่เอากรามลงนิดนึง
นะครับเนี่ยครับอันนี้คือ
อันนี้เยอะไปประมาณสัก50ค่ะ
โอ เค
แล้วแต่เราเลย
50เอา 50ค่ะ50ค่ะ
อืม
โอเค50 กำลังดีค่ะ
โอเค
มันดีของมันแหละ
แล้วก็ ตัวหน้าเล็กไม่ต้องใช้นะครับหน้าเล็กมันจะทำเป็นแบบนี้ได้ไม่งั้นมันจะผิดสัดส่วน
อืม
อันนี้การติดตาม
แล้วก็
แค่นั้นพอค่ะ
อ่ะแต่งหน้าที่แต่งหน้าเลยขอดู
โอเคแล้วแต่งหน้าก็จะมีอายแชโดว์มีอะไรเงี้ยครับให้เราเลือกลิปสติก
วันไหนลืม
หรือจะใช้ตัวไอ้อะไรนะเมื่อกี้อะ ลุกอะเออเนี่ยแต่งหน้าโทน
อันนี้คือมันจะเป็น
เขาแต่งให้เลย
ฟิลเตอร์มาให้
อืม
ใช่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่แต่งแล้วกันครับแต่งนิดเดียว
คือไม่ต้องห่วงว่าที่
เนี่ยครับมันจะมีคำว่าปรับใช้กับทั้งหมดคือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะให้ทุกคลิปที่เราสับไว้อะ ให้เป็นแบบนี้หมด
อ๋อ
แต่ทีนี้มันจะมีบางฟังก์ชันที่บอสยังไม่อยากให้สับไว้ก่อนเพราะว่ามันจะมีบางฟังก์ชันที่ไม่มีปุ่มนี้ อันนี้ครับคือปัญหาเลยถ้ามันมีทุกอันนะบอสจะไม่ซีเรียส
อืม
เพราะแต่ก่อนบอสก็เจออันไหนบอสก็ split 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 ไว้เลย นะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาดู overview
อืมสวยขึ้นเลยไหม
อืม
อ๋อแล้วก็
โทษนะคะพี่ เราจะขอเพิ่มอีกไหมสัก1 ชั่วโมง
ได้นะ
เอาไหม
ได้ไหมล่ะครับ
เดี๋ยวก็จะให้
อืม
เดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนว่าน่าจะ50 บาทไหมหรือ
อืม
50 บาท <laughs> 50 บาทชั่วโมงก็โอเค
หรือเรากินข้าวเย็นเลยไหม
อ้าวเดี๋ยวเขาบอกแถมไม่ใช่เหรอฟรี1 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
กินข้าวเย็น
เดี๋ยวเรากิน เออ
เออ
บอกว่าแทนอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวสั่งอาหารมากิน
เออสั่งอาหารเย็น
เดี๋ยวสั่งอาหารใช่ไหมครับ
เย็นเออ
โอเคได้เลยครับน้องก็เดี๋ยววัดต่อจากโค้ชเหมยเลยนะกันนะครับให้โค้ชเหมยไปทำธุระนะครับทีนี้นะครับเรา retouch เรียบร้อยเนาะเมื่อกี้เราใช้แค่ปุ่มเดียว
ได้แล้วโอเค ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปอีกปุ่มหนึ่งไอการติดตามกล้องคือเขาเอาไว้ใช้เต้นนะครับที่พี่เคยเห็น TikTok ไหมที่เขาเต้นแล้วทีนี้กล้องมันเหมือนเคลื่อนไหวไปตามคน
อืมอืมอืม
อันนี้คือเขาใช้ฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันที่จุดเด่นเป็นจุดเด่นของ
อ๋อ
CapCut เลยที่ทำได้ นะครับใช่
เขาเรียกอะไรการติดตาม
ใช่ครับการติดตามของกล้อง
อ่ะที่เขามีกล้องแล้วบอกติดตามนั้นเราไม่ต้องไปเสียตังค์แบบนั้นแหละ
โอเค
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
โอเคขออนุญาตครับค่ะ
ครับ
เราน่าจะต้อง move
อ๋อ
อีก5 นาทีเดี๋ยวเราไป move ต่อด้วยคอมพิวเตอร์เราแล้วกันแล้วก็ไปจุ่มกันนะคะเพราะว่าอันนี้เรามีเวลา5
ได้
นาที
อืม
แล้วก็ถ้าเราต่อคือเขาขอคิด500เลย
อ๋อ
ทีเนี้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรเรา
ไม่มีเงื่อนไขเดี๋ยวเรา move ไปกินข้าวที่นู่นแล้วก็
ได้ นี่
อ่าโอเค
เนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่นั่นก่อน
ไปใช้เสียงที่โน่น
ใช่
ได้
<laughs> โอเค
ค่ะใช่